ดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวเตียงเนาะบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหมากทันเนาะหมากทันบ้านเฮานี่แหละ ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่หรือบ่เนาะ มาลอง ลองเบิ่งเด้อ คุยกับแจ่วน้ำปลาเนาะ อืม บ่แซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บ คำที่สอง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ ตอนเที่ยง พักเที่ยง เลยมากินหมากทันเนาะ ตอนเที่ยงเนาะ คุยแจ่วน้ำปลา หมากทันพอดี พอดีแซ่บหมากทัน พอดีคักเนาะ หมายไง บ่อยากแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่คักปานใด โอ้ บ่แซ่บปานใด พอดีกิน หมากทันบ่ทันได้สุกคัก ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พอดีกินข้าวเที่ยงแล้วแล้ว <coughs> คิดจะกินส้ม ก็เลยเอาหมากทันอยู่สวนมากินลองเบิ่ง มา ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่หรือบ่ อืม ช่วงนอนกับบาดพี่น้องเอ้ย โอ้คักเลย เสียแต่อย่างเดียวนะนี่ บ่อยากแซ่บอะไรนั่นน่ะคุยไปได้เบิดเอาเบิดเอาเนี่ย อืม ใครเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปชื่อช่องว่าบ่าวเตียงบ้านนอกฝากอีกเทื่อนึงว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดคลิปจักเทื่อลองมาลองเบิ่งบ่เว้าหลายใจห่างกินก่อนโอ้คักบ่พี่น้องนี่อืมคัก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 อะไรหมากใหญ่ๆพอดีแซ่บหมากทันเอาอยู่สวนมาอืมเอาเด้อพี่น้องคำสุดท้ายเอาขอบคุณขอบใจหลายที่น้องได้เบิ่ง